นี่เป็นหนัง 16 มม.ภาคสดๆนะครับที่ในสมัยก่อนนั้นใช้ฉายในสถานีโทรทัศน์นะครับ ยังไม่ทราบชื่อเรื่องนะครับว่าชื่อเรื่องอะไรนะครับแต่ที่ ผมตั้งไว้เล่นๆก็คือตุ๊กตาอาถรรพ์นะครับหรือว่าคล้ายๆตุ๊กตาผีนะครับ ดาราสองคนนี้นะครับรู้จักผู้หญิงคนเดียวนะครับก็คือคุณเหมยฟ้านะครับดาวยั่วในสมัยก่อนนะครับ ส่วนดาราผู้ชายนั้นไม่ทราบชื่อนะครับ ถ้าเป็นหนังทีวีในสมัยก่อนที่ฉายด้วยฟิล์ม 16 มม.แบบนี้ผมไม่ค่อยได้ดูนะครับเพราะว่าเป็นคนต่างจังหวัดนะครับเรื่องนี้อาจจะฉายเฉพาะในกรุงเทพนะครับเพราะว่า สมัยนั้นทีวีในกรุงเทพจะแพร่หลายมากกว่าต่างจังหวัดต่างจังหวัดนั้นต้องอาศัยสัญญาณจากสถานีส่วนภูมิภาคไปฉายนะครับถ้าละครไม่ดังจริงๆก็ไม่ได้ไปฉายนะครับ ดาราที่เราจะเห็นตอนจากนี้ในฉากก็คือดาราอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นดาราเก่านะครับเล่นมาทั้ง หนังแล้วก็มาเล่นทีวีนะครับ เป็นดาราผู้ชายนะครับชื่อว่าคุณโป๋เป่าปี่นะครับ ก็ดาราท่านนี้แหละครับที่นั่งอยู่นะครับแล้วมีดาราผู้หญิงอีกคนหนึ่งเข้ามานะครับดาราผู้หญิงนี้ไม่ทราบชื่อนะครับเอาดอกไม้ แล้วก็ธูปเทียนนะครับมาให้คุณโป๋เป่าปี่นะครับในฉากก็น่าจะเป็นการคุยถึง เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ตายไปนะครับอาจจะเป็นลูกของสองคน ที่อยู่ตอนต้นนะครับคุณเหมยฟ้ากับผู้ชายคนนั้นแหละครับ คุณโปนี่ก็เหมือนกับมีความสัมพันธ์กับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับก็เลยจะไปไหว้ศพนะครับใครที่ เห็นคุณโปแล้วนึกถึงหนังในยุคหลังนะครับที่คุณ กำธรทัพคันไล นำมาแสดงเป็น เหมือนอาจารย์ของสมบัติเมธานีนะครับ ในเรื่องเต้าหวยไหลเหลียวนะครับก็คือท่านคนนี้แหละครับพอแต่งเป็นคนจีนแล้วก็เหมือนคล้ายๆยาจกสู้นะครับ แต่นี้เป็น บุคลิกทั่วไปนะครับที่เราเห็นในหนังก็คือเล่นเป็นอาแป๊ะแก่ๆนะครับบางทีก็ขายของนะครับ เสียงพากย์ก็ต้องทำออกเสียงโทนเสียงจีนนิดหนึ่งนะครับคล้ายๆเสียงคุณ บูวิบุญนันท์นะครับเวลาพากย์นะครับ ตอนนี้นะครับก็นั่งปรับทุกข์กันก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางไปที่หลุมศพนะครับ ท่านใดทราบดาราผู้หญิงท่านนี้นะครับเป็น ดาราทางทีวีนะครับ สมัยแต่ก่อนนั้นผมแทบจะไม่ค่อยได้ดูทีวีเลยนะครับดูแต่หนังนะครับ ก็เลยไม่ค่อยคุ้นกับดาราที่แสดงทีวีสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนดาราที่แสดงหนังนั้นถ้าดูมาตั้งแต่เด็กๆนี่จำแม่นเลยนะครับ ยกเว้นดาราใหม่ๆทุกวันนี้เล่นกันคนละเรื่องสองเรื่องนี้บางทีจำไม่ทันเลยนะครับก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ นี่เป็นการถ่ายหนัง 16 มม.สมัยก่อนนะครับไม่ได้บันทึกเสียงนะครับแต่ว่า เวลาถ่ายนี้ก็ต้องพูดนะครับต้องมีบทนะครับแต่ว่าจะไม่อัดเสียงนะครับจะใช้วิธี เอานักพากย์มานั่งพากย์กันสดๆในสถานีโทรทัศน์นั่นแหละครับวันแล้วก็เดินทางไปนะครับดูป้ายโฆษณาเครื่องดื่มในสมัยก่อนนะครับที่ติดไว้ตามบ้านนะครับนี่ครับเป็นหลุมศพของเด็กหญิงอ้อยนะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นลูกของคุณ เหมยฟ้านะครับ ก็มีเพื่อนนะครับก็คือ เด็กคนนี้แหละครับ เด็กชายที่ไว้ผม เรียกไว้ผมแกละนะครับก็เหมือนเด็กชายแกละนั่นแหละครับ ดูแล้วน่าจะชื่อเด็กชายอวบสมชาตินะครับที่เคย เล่นหนังเรื่องไอ้แกละเพื่อนรักนะครับที่ เดินคู่กับพระเอกสรพงษ์ชาตรีนะครับของท่านมุ้ยนะครับ อันนี้ก็โตขึ้นมาหน่อยนะครับอันนั้น214นะครับ เรื่องนี้ดูจากป้ายหลุมศพนะครับเขากำหนดให้เด็กที่ตายในหลุมศพนั้นตายประมาณปี 2519 นะครับ ก็เลยคิดว่าหนังเรื่องนี้น่าจะออกฉาย ประมาณปี 2019 นะครับเพื่อให้เป็นปัจจุบันของการถ่ายหนังนะครับ ทำไม เหมือนเรียกพ่อเนาะแปลก ดูปากนะครับอ่านเหมือนเรียกพ่อหรือเรียกแปะ อะไรอย่างนี้แหละครับ ก็ไม่ทราบรายละเอียดของหนังนะครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่า ฟิล์มชุดนี้พอได้มานะครับพอฉายดูเห็นนะครับดารา เป็นหนังทีวีก็จริงนะครับแต่มีดาราเด็กซึ่ง หลายคนคุ้นนะครับก็คือเด็กชายอวบสมชาตินะครับ เด็กชายรุ่นนั้นจะมีเด็กชายเอ๋คนหนึ่งครับตัวเล็กกว่านี้นิดหนึ่งนะครับแล้วโตกว่านี้ก็เด็กชาย สนิทแก้วดีนะครับที่เป็นโก๊ะในเรื่องหนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์นะครับหน้าตาก็จะคล้ายๆกันนะครับบางทีก็จำผิดจำถูกนะครับว่าใครเป็นใครนะครับ นี่เขาก็ถ่ายหนัง16 มม.สมัยก่อนนะครับ แล้วก็นั่งโอดครวญคร่ำครวญอยู่บริเวณหน้าหลุมนี่แหละครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเด็กหญิงอ้อยที่อยู่ในเรื่องนี้นะครับแสดงโดยใครนะครับเพราะฟิล์มมันกระโดดมาม้วนเดียวนะครับได้มาประมาณ20นาทีนะครับแล้วก็มีบางส่วนทั้งเสียหายด้วยนะครับก็เลยต้องตัดออกไปนะครับ วันนี้ฉายให้ดูจน จบเรื่องของฟิล์มที่ได้มานะครับอาจจะดูนานหน่อยนะครับประมาณ12นาทีเพราะว่าแต่ละฉากนั้นคุยกันนานนะครับก็ปล่อยไว้ทั้งหมดแล้วครับเพราะว่า โอกาสที่จะฉายแบบนี้นั้นคงไม่มีนะครับ นี่ ดาราเด็กนะครับ ที่ตั้งชื่อเป็นนู่นที่เดินขาวๆนะครับเห็นไหมครับด้านหลังนะครับ เป็นดาราเรียกว่าเป็นดาราผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเสียงโด่งดังนะครับคุณเปียทิพย์คุ้มวงนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าคุณเปียทิพย์คุ้มวงนะครับจาก ภาพที่เห็นในฟิล์มนะครับจะรู้ว่าเป็น น่าจะประมาณปี 2019 จริงๆนะครับเพราะว่าหน้าตายังสดใสนะครับ ก็ ฉากนี้ถ่ายไปที่ต้นไม้แพนขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะให้ตัวละครนั้นเล่าเรื่องนะครับ เอาไว้ทำ off scene นะครับ แล้วก็มาที่บ้านนะครับจะมีตุ๊กตาตัวนี้แหละครับ ที่ผมตั้งเป็นตุ๊กตาอาถรรพ์หรือว่าเหมือนตุ๊กตาผีนะครับก็คือ เหมือนมีชีวิตขึ้นมานะครับจะไปสัมพันธ์กับ หลุมศพของเด็กที่อยู่ใน ที่ฝังอยู่นะครับก็สังเกตดูนะครับ เขาก็พยายามสร้างนะครับ ให้มัน ถ้าเรื่องตุ๊กตาผีนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มาสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับ อยู่ๆก็ เหมือนมีเคลื่อนไหวได้ นิดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับค่อยๆเคลื่อนนะครับ ผมก็เลยตั้งชื่อเป็นตุ๊กตาอาถรรพ์เล่นๆไปนะครับ ถ้าใครเคยดูหนังเรื่องนี้นะครับในทีวีสมัยก่อนนะครับ เขาตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรนะครับก็บอกกล่าวกันมานะครับอาจจะเป็นหนังเป็นตอนๆนะครับเป็นชุดนะครับแล้วก็แยกเป็นตอนชื่อเรื่องนั้นตอนชื่อเรื่องนี้แล้วก็มีดารา มีอะไรมานำแสดงนะครับเห็นไหมครับตุ๊กตาก็ค่อยๆเคลื่อนนะครับ จะไปสัมพันธ์กันเขาจะตัดสลับกับหลุมศพของเด็กหญิงอ้อยนะครับ เห็นไหมครับเคลื่อนนี่อยู่ในห้องคนเดียวนะครับ นี่ครับเห็นไหมตัดสลับกับ หลุมศพของเด็กหญิงอ้อยนะครับ แล้วคุณเปียทิพย์ก็ เดินผ่านหลุมศพนั้นมาด้วยนะครับ เหมือนกับสื่อกันมายังไงนะครับเพื่อจะให้มันดูเป็นอาถรรพ์นิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับคุณเปียทิพย์ชุดขาวๆนู่นนะครับเดินไปแล้วนะครับ ดูตุ๊กตานะครับ ฟิล์มก็เห็นไหมครับเริ่มจะเสียหายแล้วนะครับ ฟิล์มหนังทีวีสมัยก่อนนั้นใช้ฟิล์มราคาพอประมาณนะครับไม่ต้องแพงมากนะครับเพราะว่าปกติฉายกันไม่กี่ครั้งก็ต้องทิ้งนะครับไม่เหมือนหนังเรื่องนะครับที่ฉายกันยาวนานนะครับเข้าห้องมาตุ๊กตาล้มเห็นไหมครับ มาเปิดห้องมาตุ๊กตาล้ม คุณเปียทิพย์เห็นก็ ไม่เอะใจอะไรนะครับก็นึกว่า ผมเดาเอานะครับนึกว่า แรงอัดของประตูนะครับก็ทำให้ตุ๊กตาที่นั่งอยู่ล้มลงนะครับดูคุณเปียทิพย์ครับดูใบหน้าครับเห็นไหมครับ ก็จะอาจจะไปสัมพันธ์กันกับปี 2019 นะครับที่ อยู่ใน ป้ายหลุมศพนะครับก็ ทำให้ผมต้องเดานะครับว่าน่าจะเป็นหนังที่ออกฉายในปี 2019 ในทีวีนะครับ ก็คุยกับตุ๊กตานะครับ แล้วมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนิดหนึ่งนะครับที่อยู่ๆตุ๊กตาร้องไห้นะครับ คอยดูร้องไห้เรียกตุ๊กตาว่าลูกแม่นะครับ คอยดูนะครับเห็นไหมครับ ตุ๊กตาร้องไห้ แต่ว่าหนังตัดมาจากหลังคานะครับเห็นไหมครับ น้ำฝนที่อยู่บนหลังคามันหยดลงมาพอดีนะครับ เขาก็สร้างให้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ให้เป็นเรื่องไสยศาสตร์จนเกินไปนะครับ หนังไทยสมัยก่อนทำยากนะครับ อะไรที่เกินความพอดีนะครับมีกบควบคุมนะครับก็เลยทำให้หนังไทยก็อยู่กันแค่นี้แหละครับ ดูครับคุณเปียทิพย์นะครับ นี่ปล่อยหมดฉากที่ได้ฟิล์มมาเลยนะครับประมาณ12นาทีนะครับที่ยังพอฉายได้นะครับ แล้วนี่ก็ที่หลุมศพนะครับ สองคนนะครับคุณโป๋เป่าปี่กับเด็กชายอวบสมชาตินะครับก็ เรียกว่าไหว้ลาหลุมศพแล้วเดินกลับนะครับผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่า ทำไมต้องเดินลงไปในทางซึ่ง เห็นไหมครับ ทางซึ่งมีน้ำขังนะครับ <laughs> ก็แปลกนะครับเหมือนจะทำให้ดูเหมือนดงกันดารหรือไงนะครับ เพราะคุณเปียทิพย์เดินอยู่อีกฝั่งหนึ่งนั่น ไม่มีน้ำนะครับ ก็เรื่องของหนังนะครับ อย่าไปคิดมากนะครับแต่คนดูชอบคิดมากนะครับ ก็เป็นนั้นว่าตัวละครที่เราเห็นในหนังเรื่องนี้นะครับ สองท่านนี้ก็คือเด็กชายอวบสมชาตินะครับ แล้วก็คุณโป๋เป่าปี่นะครับแล้วก็เห็นคุณเหมยฟ้าที่อยู่ตอนต้นนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เห็นคุณเปียทิพย์คุ้มวงนะครับที่ อยู่ในหนังเมื่อสักครู่นะครับ ก็เลยนำมาฉายให้ทุกท่านดูนะครับเพราะว่าเป็นหนังซึ่ง อย่างน้อยก็มีดาราที่แสดงหนังมาร่วมแสดงด้วยนะครับก็อาจจะเป็น ภาพซึ่งหาดูได้ยากของดาราแต่ละคนนั้นนะครับก็ นำมาให้ท่านดูนะครับ ชื่อเรื่องนั้นก็ แล้วแต่จะตั้งนะครับแต่ผมตั้งเป็นตุ๊กตาอาถรรพ์ไว้นะครับเพราะว่าฉากจบของม้วนนี้ไม่มีนะครับ อาจจะยาวสัก40นาทีนะครับแต่ว่าเราได้ฟิล์มมาไม่ถึง20นาทีมันก็ ยังไม่จบเรื่องนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับเดินกันไปคุยกันไปหยุดคุยในทางซึ่ง น้ำท่วมนะครับ น้ำขังนะไม่เรียกน้ำท่วม ขังอยู่นิดหน่อยนะครับ คุยกันนานนะครับ ถ้าเป็นตัดต่อแบบไฮไลท์ในสมัยก่อนที่โพสต์นั้นก็จะตัดให้สั้นลงนะครับแต่ว่า ช่วงนี้จะปล่อยเป็นหนังยาวๆของแต่ละเรื่องที่ได้มาเลยนะครับเพราะว่า บางทีมันอาจจะไม่มีเวลาที่จะต้องมาทำแบบนี้แล้วนะครับบางคนบอกว่าทำไมไม่พากย์เสียงนะครับ หนังแบบนี้ก็คงจะต้องใช้วิธีบรรยายแล้วครับพากย์เสียงก็จะ วุ่นวายนิดหนึ่งนะครับก็เหนื่อยนะครับ คนดูหนังไทยเก่านั้นน้อยลงนะครับนี่เราทำเพื่อ อนุรักษ์ไว้เป็นข้อมูลนะครับให้ที่ท่านที่สนใจนะครับเข้ามาเลือกดูนะครับเพราะว่าบางทีเราหาดูหนังไทยเก่าๆนั้น บางเรื่องนั้นมีจำหน่ายก็ดีไปนะครับบางเรื่องไม่มีจำหน่ายนะครับส่วนใหญ่ช่อง YouTube ของเราชุมทางหนังไทยนะครับก็จะใช้วิธีนำหนังที่ไม่มีจำหน่ายในท้องตลาดนะครับเป็นฟิล์มหนังที่พวกเราไปตามหามาได้นะครับ เอามาบูรณะเอามาซ่อมแซมนะครับแล้วบางเรื่องเราก็พากย์เสียงนะครับต้องพากย์เสียงกันใหม่นะครับเพื่อช่วยชีวิตหนังนะครับบางเรื่องก็ใช้วิธีใช้ไปดิบๆอย่างนี้แหละครับให้ท่านดูนะครับ ก็นั่งบรรยายไปบ้างนะครับบางท่านก็เบื่อนะครับบอกว่าไม่รู้จะพูดทำไมนะครับบางทีเราเปิดเพลงใส่เฉยๆบางทีก็เบื่อเหมือนกันนะครับก็นั่งดูนะครับก็ เป็นภาพยนตร์เพื่อการเรียนรู้นะครับก็ดูกันไปนะครับมีอะไรก็บอกกล่าวกันมานะครับสำหรับหนังเรื่องที่ไม่ทราบชื่อเรื่องนี้ ก็คงจะหมดเพียงแต่นี้แหละครับประมาณ12นาทีนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ร่วมชมนะครับ